ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้ว่าได้ทำลายทั้งทรัพย์สินและชีวิตของผู้คนเป็นจำนวนมาก วัคซีนจึงมีความสำคัญและเป็นทางออกที่จะทำให้เราผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ กลุ่มบริษัทดัชมิลล์ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย และใส่ใจต่อผู้บริโภค จึงจัดสรรวัคซีนให้กับพนักงานเพื่อเพิ่มความมั่นใจและความพร้อมที่จะส่งมอบสุขภาพดีๆให้แก่ผู้บริโภค
การฉีดวัคซีนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากค่ะทำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจในเรานะคะ นอกจากการป้องกันตัวที่เราป้องกันดีอยู่แล้วนะคะ วัคซีนมีอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ ที่จะลดการเจ็บนะคะ และลดการตายได้ค่ะ
ที่บริษัทได้ดูแลสุขภาพของเราและก็ลูกค้า พร้อมที่จะบริการลูกค้าด้วยความมั่นใจค่ะ
ในวันที่ความกลัวสู้กับใจที่เข้มแข็ง ช่วงเวลาอันเลวร้าย ขอแค่มั่นใจว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน